โอเคนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับมาเจอกันในช่วงไลฟ์สดกันช่วงเช้าๆนะครับไลฟ์สดบรรยากาศ การจัดรายการฉลองครบรอบ 47 ปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับนะเมื่อวานก็คึกคักกันมากเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนของจับรางวัลลุ้นโชคกันนะครับนะคือจะว่าลุ้นโชคก็ไม่เชิงนะคุณลูกค้าเพราะว่าคุณลูกค้าไปถึงก็ได้รางวัลกันทุกคนเลยนะครับเนาะดีจัง โอ้ย รวยนักๆเลยพี่ วันหนึ่งพี่ตั้งตารอเลยใช่ไหมพี่เนี่ย รวยนักๆเลยสุดยอดแล้วนะครับพี่อนุภาพสวัสดีจ้าพี่อนุภาพสวัสดีครับสวัสดีนะคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ คือ ขออนุญาตเปิดแมสนิดหนึ่งก่อนนะก่อนที่จะไปไลฟ์สด โปรโมชั่นหนึ่งโปรโมชั่นหนึ่งโปรโมชั่นหนึ่งจะอยู่ตรงคือโปรเก่าเรียกถ้าเป็นภาษาผมก็คือ โปรเก่า <laughs> ว่างๆโอ้คือว่างคักเลย พี่คืนสวัสดีจ้าพี่คืนเดี๋ยวน่าจะเป็นวันสองวันนี่เลยพี่คืนเพราะว่าใบปลิวมาแล้ว 2-3 มัดแต่ว่ามันไม่พอแจกก็เลยเหลืออีก6มัดเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้น่าจะเป็นวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้นะพี่คืนก็โอเคนะจ้าโดซ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ก็ เปิดแมสไลฟ์สดอยู่คนเดียวนะฮะเดี๋ยวตอนที่จะไปไลฟ์สดโปรโมชั่นเก่าตรงนี้เราก็จะ ปิดแมสแล้วก็เดิน จริงๆทักทายกันก่อนว่าบรรยากาศเมื่อวานเป็นยังไงบ้างโอ้ยบรรยากาศเมื่อวานแทบเป็นลมเลยคุณลูกค้าทั้งหลายนะโอ้ยคุณลูกค้าเยอะเยอะอยู่แต่ว่าก็สนุกดีกับบรรยากาศกับการ ลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันนะครับท่านใดที่ยังไม่ทราบก็แจ้งข่าวต่อๆกันไปด้วยนะครับว่าซื้อครบ 1,000 บาทขึ้นไปนำใบเสร็จไปลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันที่บริเวณโปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนนะครับคุณลูกค้านะโปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนจะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับอยู่นะ 1,000 บาทลุ้นโชค เป็นรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็ได้นะได้หมดเลยก็คือไปตรงนั้นได้รางวัลกันทุกคนนะคุณลูกค้านะ จริงๆนะได้รางวัลกันทุกคนเลยรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ก็รับไปนอกจากจะได้ของแถมที่ประชาสัมพันธ์แล้วนะบางรายการที่คุณลูกค้าซื้อเนี่ยมีของแถมที่ประชาสัมพันธ์นะครับนอกจากแลกของแถมเสร็จแล้วเนี่ยนำใบเสร็จตรงไอ้ตัวนั้นแหละฮะใบนั้นแหละฮะไปจับรางวัลกันที่โปรโมชั่นบันไดเลื่อนกันอีกทีหนึ่งนะครับ จัดรางวัลกัน 9 วันนะคุณลูกค้าจากวันนี้เมื่อวานถึงวันที่ 3 ตุลาคมทั้งหมด 9 วันด้วยกันนะครับซื้อครบ 1,000 บาทจากตั้งแต่เปิดห้าง 9:30 นจนกระทั่งถึงปิดห้าง 2 ทุ่มเลยคุณลูกค้านะเรารับคุณลูกค้าเต็มที่เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่ 2 วันที่ 3 เสาร์อาทิตย์ที่ 2 ที่ 3 คือวันเสาร์อาทิตย์หน้าก็จะมีรายการพิเศษแลกซื้อพัดลมในราคา 47 บาทนะครับนะ <laughs> จริงๆ47 บาทนะมีตั้ง400 ตัวนะฮะ2วันวันละ200 ตัวก็400 ตัวนะฮะแล้วก็จักรยาน20 คัน2วันก็วันละ10 คันนะฮะเนี่ยโอ้โหสุดยอดละ <laughs> กระเป๋าเดินทาง99 บาทนะฮะกระเป๋าเดินทางนี่ก็2วันเช่นเดียวกัน60 ใบนะฮะก็ตกวันละ30 ใบกระเป๋าเดินทางคุณลูกค้า <laughs> แล้วก็ กล่องตู้ลิ้นชักใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะฮะปกติก็เราขายที่199 บาทวันนั้นเราจะขายเพียงแค่47 บาทเท่านั้นเอง60 ใบวันละ30 ใบเห็นไหมโอ้โห ก็คุณลูกค้ามาที่2ที่3สนุกจริงๆแล้วพิเศษนะคุณลูกค้าถ้าเหนื่อยนัก ไปพักศูนย์อาหารทานอาหารฟรี500 จานวันละ500 จานวันที่1ก็500 จานวันที่2ก็500 จานคุณลูกค้าโอ้โห วันที่2ที่3อาทิตย์หน้าสนุกสนุกสนุกกว่านี้อีกแน่เลยแล้วก็คุณลูกค้าหลายๆท่านก็จ้องแล้วต้นเดือนหน้าสบายเราแล้วทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกอย่างได้นะคุณลูกค้าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้พี่พนิดาสวัสดีจ้าพนิดาสบายดีไหมสบายดีไหม พี่บุ๋มบิ๋มสบายดีไหมจ้าแต่ละคนโอ้ทักทายกันมาเหลือเกินโอ้23แล้วยังไม่ได้ไลฟ์อะไรเลย23คนแล้ว24แล้วก็วันนี้จะพาดู โปรโมชั่นเก่าโปรโมชั่น1นะฮะ25แล้วโปรโมชั่น1ก็วันนี้มีสินค้าอะไรที่จำหน่ายกันบ้างในช่วงฉลองครบรอบ47 ปีทวีกิจในวันนี้นะครับนะ วันนี้ด้วย เราฉลองตั้งแต่วันที่25เมื่อวานนะฮะเมื่อวานวันแรกแล้วก็ไปสิ้นสุดการฉลองวันที่3ตุลาคมจริงๆนะครับเนาะวัชิไซอยู่นี่แม่ถืออยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวอยู่ผู้เดียวเลยบ่ได้ใส่ เดี๋ยวช่วงไลฟ์จะไปใส่แมสจะเดินแล้วฮะอ่ะวันนี้จะพาดูโปรโมชั่น เก่านะดูซิโปรโมชั่นมีเยอะเหลือเกินมีโปรโมชั่นเก่าโปรโมชั่นหนึ่ง แต่ก่อนเรียกโปรโมชั่นเก่าตอนนี้ชื่อดีหน่อยเรียกโปรโมชั่นหนึ่ง โปรโมชั่นหนึ่งตรงทางเข้าประตูสเวนเซ่นแล้วก็มีโปรโมชั่น2คือโปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์บันไดเลื่อนนะครับโปรโมชั่น3คือโปรโมชั่นอีเวนต์ฮอลล์อยู่หน้าร้านอยู่หน้าธนาคารออมสินแถวประตูพิซซ่าฮัทฝั่งนู้นเรียกโปรโมชั่น3แกรนด์ฮอลล์นะจ๊ะ <laughs> หน้าศูนย์อาหารหน้าศูนย์อาหารอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู วันนี้ โปรโมชั่น1มีอะไรขายกันบ้างเมื่อวานพาไปดูโปรโมชั่น2โปรโมชั่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนะฮะท่านใดที่อยากดูไลฟ์สดย้อนหลังก็ได้ว่าโปรโมชั่นใหม่มีอะไรขายกันบ้างเมื่อวานนะครับวันนี้มาโปรโมชั่น1แล้วกันนะครับโปรโมชั่นเก่าว่ามีอะไรขายกันบ้าง ปีนี้งอกไปเยอะนะเนี่ย กนกรักปีนี้พี่ปองงอกไปเยอะนั่น <laughs> จริงๆนะพี่กนกรัก พี่ปณิดาเป็นไงวะเนี่ยโอ้ อ่ะโอเค <laughs> ก็มีคนถามว่าเออทำไมพี่ปองอยู่นานนานอยู่เต้ <laughs> คุณพี่ยีนแม็ก มีไซส์ใหญ่ไหมคะแม็กยีนใช่ไหมพี่กนกรักโอ้ อยู่นี่อ่ะพี่ซีหาย แม็กยีนมีไซส์ใหญ่สุดเท่าไหร่40ใช่ไหมอ๋อพี่กนกรัก40ใหญ่สุด40นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ปั๊บอันนี้นี่ผมอยู่หน้าร้านนี่โปรโมชั่นหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ ประตูทางเข้าเซเว่นเส้นนะครับเดินเข้ามา Oriental Princess with It แล้วก็นี่โปรโมชั่นหนึ่งนะครับกระผมนี่เจอมาถึงก็เจอแม็กยีนเลยไซส์ ใหญ่สุด40หรือ44 40ใช่ไหมอ๋อ40ขอบคุณพี่40ครับ แม็กยีนเขามี2รายการนะฮะงวดนี้ก็คือรายการแรกก็คือ1แถม1ที่เคาน์เตอร์ปกติของแม็กยีนนะครับส่วนรายการที่2ก็จะเป็นที่โปรโมชั่นเป็นคาราวานแม็กยีนลดถึง 80% ด้วยกันคาราวานแม็กยีนคุณลูกค้า นี่คาราวานแม็กยีนนะครับลดสูงสุดถึง 80% ด้วยกันนะครับแน่นะฮะนี่ตรงนี้นะครับ โอ้โหเอาเลยคุณลูกค้ามองเลยฮะมองเลยมองเลยมองเลยผมจะช้าๆนิดนึง <laughs> โอ้โหคาราวานแม็กยีนนะครับจากวันนี้ถึงวันที่เท่าไหร่นะจ๊ะ
15
15นะฮะถึง15 ถึง15ตุลาคมนะครับคาราวานแม็กยีนนะครับนี่อยู่ที่โปรโมชั่น1นะครับโปรโมชั่น1ประตู2สเวนเซ่นนะจ๊ะรีวายลด1แถม1นะจ๊ะ รีวายเดี๋ยวมีไลฟ์สดรีวายในช่วง บ่ายโมงครึ่งนะครับพี่พนิดารีวายช่วงนี้จัดรายการ1แถม1ถึงวันที่3ตุลาคมแล้วก็มี2ชิ้นลด 50% ด้วยกันนะครับนะพี่กนกลักษณ์ลด 80% นะจ๊ะของแม็กยีนนะฮะแม็กยีนถูกมากเลย ราคาอย่างตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ราคาวันไทยเลยจาก695ทุกตัว
695ทุกตัวโอ้น่าจะติดป้ายด้วยเนาะ
เดี๋ยวขอป้ายมาติดอยู่
695ทุกตัว อ๋อขอป้ายมาติดอยู่พี่กนกรักกางเกงยีนแม็กทั้งของผู้หญิงผู้ชายเนาะ695ทุกตัวนะพี่695ทุกตัว695ทุกตัวเลยโอ้ อยากมีคนพิมพ์ไปให้จังเลยนะเนี่ย <laughs> น้องสายรุ้งดูอยู่หรือใครดูอยู่พิมพ์ให้หน่อยว่า695ทุกตัวนะแม็กยีนที่โปรโมชั่น1ตรงนี้ลดราคาเหลือ695ทุกตัวนะฮะมันจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ กระบอกเล็กกระบอกใหญ่หรือขาเดฟ695ทุกตัวนะจ๊ะนี่695ทุกตัว แม็กยีนอันนี้ที่โปรโมชั่น1ของ Taweekit Supercenter นะครับนะก็มีจัดรายการลดถึงสูงสุดถึง 80% ส่วนเสื้อยืด ราคาประมาณเท่าไหร่จ๊ะ
295 บาท
295 บาททุกตัวใช่ไหม
2 ตัว 500
2ตัว 500อ๋อเสื้อยืดของแม็กยีนนะครับโอ้เดี๋ยวต้องหาป้ายมาติดให้แล้วนะจ๊ะ เสื้อยืดแม็กนะฮะ2ตัวโอ้ตัวละ295 บาท2ตัว500 บาทโอ้ถูกมากเลย2ตัวก็เฉลี่ยตัวละ210 บาทเองนะอ๋อคุณลูกค้าถูกจริงๆถูกจริงๆนี่แม็กยีนที่คาราวานแม็กยีนอยู่ตรงโปรโมชั่นของ Taweekit Supercenter นะครับนะจัดรายการถูกมากมายเลยนะครับเสื้อ hoodie มีไหม
695กล้องในลาวก็ได้
hoodie 695 คุณลูกค้า hoodie 695เอ้าคุณรู้ใครพิมพ์ให้หน่อยใครพิมพ์ให้หน่อย hoodie 695อ้าวโอ้โหดูที่กล้องผมมาโอ้โหตื่นเต้นแรงตื่นเต้นแรง
ไซส์มีจำกัดด้วย
ไซส์มีจำกัดด้วยปกติ995ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่คุณพี่ที่เคาน์เตอร์อย่าน้อยใจเนอะคุณพี่ที่เคาน์เตอร์ <laughs> ที่เคาน์เตอร์ขาย995นะฮะแต่ที่โปรโมชั่นตรงนี้ขาย695คุณพี่โสภิตพิมพ์ให้ด้วยจ้าขอบคุณครับ <laughs> ไม่รู้เป็นไก่ไว้ให้พิมพ์ตลอดเลยโอ้695เองคุณลูกค้า695 บาทนี่ไกลๆคุณลูกค้าเห็นก่อนนี่695 บาทนะจ๊ะ <laughs> ที่เคาน์เตอร์ขาย995นี่ <laughs> นะพี่ตาลกับน้องดาวเป็นยังไงเนาะนี่ความรู้สึกขาย
ว่าตัวนี้ไซส์จะไม่ครบ
ผม จ้าใครมาก่อนได้ก่อนเพราะว่าไซส์มีอยู่เท่าที่เห็นนะครับไซส์เท่าที่เห็นก็สรุปแล้วก็คือกางเกงยีนของแม็กยีนนะฮะ695 บาทเสื้อยืดของแม็กยีนนะครับนะ200 ตัวละ295 บาท2ตัว500 บาทนะครับ500 บาทถ้าเป็นเสื้อ แบบนี้ล่ะ
เชิ้ต495 2 ตัว900
โอ้เสื้อเชิ้ต495 2ตัว900 บาทเสื้อเชิ้ต495 2ตัว900 บาทนะจ๊ะโอ้
ทั้งหมดเลย
อันนี้495ทั้งหมดเลยเหรอ
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวจะหาป้ายมาติดให้เดี๋ยวจะหาเวลามาไลฟ์สดแบบเต็มๆของแม็กยีนคาราวานแม็กยีนตรงนี้นะครับอันนี้คือช่วงแนะนำก่อนนี่ขนาดแนะนำเนี่ยผมจะตกใจเลยว่าราคาถูกถูกนะเนี่ยโอ้แนะนำแล้วเนี่ยโอ้ย495คุณลูกค้าคือคาราวานแม็กยีนลดสูงสุด 80% ตรงนี้ราคามีแค่ 4-5 ราคาเท่านั้นเองนะลูกค้าจำได้แม่นเลยจำได้แม่นเลยกางเกงยีนแม็กทุกตัวทุกรุ่นทุกแบบ695 บาท เสื้อยืด ตัวละ295 บาท2ตัว500 บาทนะครับเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตแบบนั้นแบบนู้นแบบเสื้อยีนเสื้อนู้นแขนนุ่งแขนยาวนะฮะนะตัวละ495 บาท2ตัว900 บาท900 บาทแล้วก็ hoodie เหลือ
695
695โอ้โห hoodie เหลือ695คุณลูกค้านี่ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้คุณลูกค้าได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะขอเวลาผมไลฟ์สดแป๊บหนึ่งก่อนนะจ๊ะอันนี้คือ695นะคุณลูกค้าที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะนี่695กางเกงยีนนะจ๊ะนี่ถูกมากเลยนะของแม็กยีนนะครับแม็กยีนคาราวานแม็กยีนอยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ถึงวันที่15 ตุลาคมเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งให้คุณลูกค้าดูอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ไลฟ์สดตรงนี้จบแล้วนะครับนะมาฝั่งนี้นะครับ รองเท้าฟรีวูดลด 50% ฉลองครบรอบ 47 ปีทวีกิจกรุ๊ปนั่น <laughs> อ่ะรองเท้าแตะนะฮะ150 บาทรองเท้าแตะ150 บาท คุณลูกค้าชมตามภาพไปเลยนะครับนี่โอ้โห150 บาทรองเท้าแตะนะครับมี50 70 699 บาทก็มีนะครับนี่รองเท้าโอ้โหฟรีวูด เนี่ย มาช้าก็อาจจะไม่ครบไซส์นะจ๊ะมาช้า <laughs> เอาบอกไว้ก่อนนะคุณลูกค้าเพราะว่าฉลองครบรอบ 47 ปีทวีกิจกรุ๊ปก็ประมาณนี้นะประมาณนี้เห็นไหมฟรีวูดเนี่ยโอ้โห 1,650 1,350 995 ก็มีคุณลูกค้านี่ราคาบอกไว้อยู่นะฮะคุณลูกค้ามาที่โปรโมชั่นหนึ่งตรง โปรโมชั่นเก่าตรงนี้เลยนะจ๊ะตรงเราเลยโอ้นี่ฮะนี่ อันนี้ฟรีวูดนะจ๊ะฟรีวูดเป็นแบรนด์ที่ 2 ที่จัดรายการกันในวันนี้นะครับนะที่จัดรายการฉลองครบรอบ 47 ปีในวันนี้นะจากวันนี้ถึงวันที่ 15 ตุลาคมเท่านั้นนะครับเราหมดรายการพร้อมกันจัดรายการพร้อมกันหมดรายการพร้อมกันนะครับนี่ฟรีวูดนะครับฟรีวูดฝั่งนี้ก็ 199 บาทนะครับนี่ อ๋อโกซิตี้นะคุณลูกค้าฟรีวูดฝั่งนั้นอีกฝั่งหนึ่งอันนี้เป็นของโกซิตี้เป็นแบรนด์ที่ 3 ที่จัดรายการกันอยู่ตรงนี้นะครับนะเป็นแบรนด์ที่ 3 แบรนด์ที่ 3 แบรนด์ที่ 3 นะฮะจัดรายการกันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็โบวี่เกงขาสั้น 390 บาทโบวี่ก็มาจัดรายการเหมือนกันเกงขาสั้น 390 บาท 490 บาทนะครับเนี่ยคุณลูกค้า โกซิตี้ 199 นะคุณลูกค้าดูเลือกชมเลือกหาไว้เลยคุณลูกค้าชอบแบบไหนฝั่งนู้น 99 บาทคุณลูกค้า นะจริงๆผมน่าจะทำแยกแบรนด์เนาะ <laughs> จริงๆให้คุณลูกค้าชมก่อนไลฟ์สดเดี๋ยวจะเป็นวิดีโอแยกแบรนด์อีกทีหนึ่งเนาะเวลาลงใน YouTube นะครับใน YouTube โอ้โห ใน YouTube เราก็มีช่องของ Taweekit Supercenter เหมือนกันนะครับคุณลูกค้า269 บาท นี่ นี่นะครับนี่นะครับ อันนี้แบรนด์ของ Go City นะครับนะคุณลูกค้าชอบแบบไหนอะไรยังไงก็เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายเป็นวิดีโอลงใน YouTube ให้คุณลูกค้าได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบชัดๆนะฮะอันนี้แบบๆลฟ์สดแบบๆลฟ์สดความคมชัดอาจจะน้อยนิดหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> อ้าวลูซองกับซีชูมาถึงแล้ว <laughs> เริ่มจากข้างหลังก่อนเลย ไหนๆก็ยืนอยู่ข้างหลังละ <laughs> กระเป๋าสตางค์นะฮะกระเป๋าราคาพิเศษเลยนะฮะ399 บาทคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับเราจะมาบอกว่า ช่วงนี้โปรโมชั่น1ตรงนี้นะครับมีสินค้าอะไรจัดรายการกันบ้างโอ้โห อันนี้399คุณลูกค้า499โอ้โหคุณลูกค้าชมภาพกันไปก่อนแล้วกันนะครับนั่น โอ้โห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  ไม่อยากจะพูดเลยดูซิลด 50% ด้วยคุณลูกค้าถูกจริงๆลด 50% ถูกจริงๆดูป้ายราคาเขาบอกเลยลด 50% ป้ายราคาบอกแล้วนี่ปึ๊บนั่นอ่านทันไหมโอ้เหลือ7คู่ละ700กว่าบาทเอง นะรองเท้าลูซองนะครับลูซอง ดูภาพกว้างๆนิดหนึ่งนะครับนี่นะ แล้วก็ตามมาด้วยภาพฝั่งนี้นั่น299คุณลูกค้าฝั่งนี้นะครับ299 เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะฮะทักทายกันมาทาง inbox ก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องๆพนักงานขายตอบให้นะ โอ้โห โอ้โหฝั่งนี้399คุณลูกค้านี่399เป็นแบรนด์ที่5แล้วนะฮะที่จัดรายการกันที่โปรโมชั่น1ตรงนี้นะครับ เป็นของลูซองแล้วก็ซีชูนะครับ แบรนด์ที่6ที่จัดรายการนะครับก็เป็นชุดชั้นในของวาโก้นะครับนะลด 15% ซื้อ3แถม1โอ้ นะคุณลูกค้านี่คนนี้คือน้องสายลุงนะจ๊ะเนี่ยกำลังมาแซวแล้วก็จะไปไม่รู้เขาเป็นอะไรดูใช่ไหมดูคุณลูกค้า ใครเป็นแฟนคลับน้องสายลุงก็เตรียมพบเลยนะฮะ ซื้อ35ซื้อ3ชิ้น 15% นะโอ้ โดนแซวก็ไปไม่ถูกทางเลยตอนนี้ ก็อีกแบรนด์หนึ่งนะครับของชุดชั้นในวาโก้กับการจัดรายการพิเศษฉลองครบรอบ 47 ปีทวีกิจกรุ๊ปครับกางเกงทำงานผู้ชายมีไหมคะมีค่ะของ ที่ลดราคากันอยู่ช่วงนี้ก็จะมีของแอโร่นะจ๊ะแอโร่ลดกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวถามให้ แอโร่3ชิ้น 25% แล้วก็อาริเกเตอร์ที่อยู่ตรงโปรโมชั่นใหม่นั้น ลดราคาเหลือไม่กี่ร้อยชุดทำงานนะฮะเกงทำงานของผู้ชายนะครับคุณพี่นราพร ณัฐพรโอ้โทษทีนะจ๊ะโอ้โหเปลี่ยนชื่อให้เขาเฉยเลยอ่ะ <laughs> คุณพี่ณัฐพรมีนะพี่ เกงทำงานลดราคาถูกมากจริงนะพี่นะถูกจริงๆเลยนะครับอ่ะอีกแบรนด์หนึ่งอ๋อยังอยู่ที่วาโก้อยู่นะฮะนี่วาโก้ อีกแบรนด์หนึ่งก็เป็นกุลสตรีนะครับร่วมจัดรายการฉลองครบรอบ 47 ปีเหมือนกันนะครับ ราคาพิเศษ 365 บาท 420 390คุณลูกค้าดูตามป้ายเลย อันนี้ช่วงแนะนำโปรโมชั่นนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะไปเจาะลึกรายละเอียดอีกทีหนึ่งให้คุณลูกค้าได้เห็นเป็นแบรนด์ไปนะครับ แล้วก็โอโนโนจัดรายการเหมือนกันนะครับ 75 บาท 159 125 บาทนะครับ แล้วตามติดมาด้วยแบรนด์ของ เอานี่ไงชุดทำงานแอโร่ เกงทำงานคุณลูกค้าคุณนราคุณณัฐพรเมื่อกี้นี่
และ 20 ซองทุกรส
กางเกงแอโร่นะฮะ890 บาท
เหลือ 89 บาทแชมพูเคลียร์สูตรยูสุ
ขอ งจระเข้ที่อยู่ตรงโปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อน600 699 499 699ประมาณนะคุณลูกค้าเพราะว่าเมื่อวานไลฟ์สดฝั่งนั้นอยู่
179 บาท ลดเหลือ 89 บาท
นะครับนี่อันนี้กางเกงทำงานของแอโร่นะฮะเกงสแล็ก890 บาท890 บาทราคาเดียวคุณลูกค้าราคาเดียว890 บาทเลยนะครับแล้วก็ลด 50% ด้วยลองคุณลูกค้าลองสอบถามกันดูเลยนะครับนะอยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับโปรโมชั่นเก่าโปรโมชั่นเก่าโปรโมชั่นหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็
บาทแป้งโคโดโม
เซนแอนดรู
ราไมายเจนเทิลซอฟและซันชายคีฟ
Easy Wear by เซนแอนดรูนะครับ150 บาทตัวละใช่ไหม
เหลือ 77 บาท ชุดถ้วยจานชาม
พยายามมองหาพนักงานขาย
สวยๆ ราคา
ตัวละ150 บาทโอ้โหคุณลูกค้าสนุกสนานนี่ฮะปาร์ตี้เลยวันนี้ แม็กซิมัสนะครับนะ290 บาทน้ำหอมหอมจริงคุณลูกค้าชอบยอมรับเลยนะผมไม่เคยใช้แต่ผมเขาเรียกอะไรทดลอง ละถ้าใส่ปุ๊บสาวตึมเนี่ยก็จะใส่ตลอดเลยงานเนี้ย อ้าว ESP ก็มาร่วมลดราคาพิเศษด้วยปกติที่เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะราคาแพงกว่านี้นะฮะแต่ว่าพอมาจัดรายการฉลองครบรอบ 47 ปี ESP ลดเหลือ 100 บาทคุณลูกค้า 100 บาทโอ้น้องสายรุ้งถ่ายรูปลง เพจให้หน่อยเนอะนี่นะ100 บาทถูกมากนะฮะ ESP คุณลูกค้าเห็นไหม ESP 100 บาทเท่านั้นเองโอ้โหแม่เจ้าแม่เจ้า เสื้อคุณสุภาพสตรีนะคุณผู้หญิงนะจ๊ะคุณผู้ชายใส่ก็ ไม่น่าเหมาะนะ <laughs> คุณผู้หญิงอ่ะแล้วก็ LTD เกงทำงานนะฮะคุณพี่ณัฐพรถามเมื่อกี้นะครับเกงทำงานของ LTD 595 บาทอยู่โปรโมชั่นหนึ่งนะของ LTD นะคุณลูกค้า เกงทำงานนะเกงทำงานคุณลูกค้าดูได้เลยผมไม่ดูช้าๆผมไม่ดูช้าๆนี่เกงทำงานของ LTD นะครับ595 บาทแล้วก็2ชิ้น 80% นะครับเสื้อผ้าของ LTD โอ้2ชิ้น 80% เหรอ แม่เจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าว้าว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 โอ้โห2ชิ้น 50% โอ้2ชิ้น 80% โทษที โอ้โห ไม่มีไซส์ให้เลือกคุณลูกค้าไม่มีไซส์ให้เลือกนะจ๊ะไม่มีคุณลูกค้าก็มาก่อนได้ก่อนมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนี่เราจัดรายการกันอย่างนี้เลยทุกวันนี้นะฮะ <laughs> จริงๆจริงจัดรายการกันแบบนี้นะมาก่อนได้ก่อนนะคุณลูกค้านะมาก่อนเลือกก่อนเลยมาก่อนซื้อได้ก่อนนะ <laughs> ถ้ามาทีหลังก็ไม่รู้จะพูดคำไหนดีนะจ๊ะอันนั้นที่เคาน์เตอร์ปกติก็จะราคาสูงกว่าจัดรายการนิดหนึ่งนะครับอันนี้เราจัดรายการลดสูงสุด 80% ที่โปรโมชั่น เก่านะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าลดไหมครับพี่ทัดดาวลดจ้าพี่ทัดดาวลดจ้าลดจ้าเดี๋ยวผมจะตัดต่อรูปเครื่องใช้ไฟฟ้าลงให้ดูนะจ๊ะ ลดอยู่พี่ลดเยอะเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะพัดลมนี่พัดลมถ้าพี่มาวันที่2วันที่3พี่มาแลกซื้อเลย47 บาทพี่พัดลม47 บาท <laughs> เดี๋ยวค่อยไปพัดลมดีกว่าอันนี้300 บาท300 บาทอันนี้เก่งทำงานก็เสื้อทำงานของ โปรโมชั่นกันตรงนี้นะครับนี่โปรโมชั่นหนึ่งนะครับนะโปรโมชั่นหนึ่งโปรโมชั่นหนึ่งลดราคาเยอะจริงๆนะฮะเยอะมากเยอะมากเยอะมากโอ้โหเยอะจนไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนี่เอโร่ก็ชุดทำงานลดราคากันนะครับเนาะโอ้ ลดเยอะมากคุณลูกค้านี่นะฮะเอาเห็นหน้ากันละ ก็พี่ทัดดาวที่ถามเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะก็จะมีลดราคากันเยอะมากมายที่ หน้าแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าปกติถ้าอยู่ในเชลฟ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอันนั้นก็คือราคาปกตินะพี่นะแต่ถ้าอยู่บริเวณด้านหน้าเป็นสินค้าจัดรายการพิเศษลดราคากันคุณพี่โอ้โหสุดยอดแล้ว แล้วก็โดยเฉพาะวันที่2ที่3คุณพี่อยากได้พัดลมปกติเราขาย359 บาท วันที่2 3เหลือ47 บาทพี่ มีตั้ง400ตัว วันละ200ตัววันละ200ตัวถามว่า 200 ตัว 200 คนต่อวันโอ้เยอะนะพี่นะเยอะนะ ใครมาก่อนได้ก่อนเหมือนกันคุณพี่47 บาทในวันที่2กับวันที่3คุณพี่บอกไว้เลยนะจ๊ะ <laughs> พี่ตาดาวมาเลยมาเลยมาหาเลยนี่ซื้อครบ 1,000 บาทพี่ตาดาวก็เก็บใบเสร็จไว้เลยมี2รอบพี่รอบ11 โมงกับรอบบ่าย2รอบ11 โมง100 ตัวรอบบ่าย2 100 ตัวก็คือส่วนใหญ่ก็คนที่มาก่อนเขาจะเอาจักรยานนั่นแหละจักรยานก็ รอบละ5คันรอบละคัน2รอบก็10คันคือวันละ2รอบวันละ2รอบคือวันละ10คันนั่นแหละนะ พอจักรยานเสร็จเขาก็จะเอาพัดลมกันทีเนี้ยพัดลมนะรอบละ100ตัวนะพี่โอ้พี่จะไม่ได้พี่โอ้โห47 บาทเองพี่โอ้โหเชื่อเลย47 บาทพอพัดลมเสร็จส่วนใหญ่ก็จะเอากระเป๋าเดินทาง99 บาท60 ใบวันละ30 ใบแล้วก็มีตู้ลิ้นชักอีกคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ตู้ลิ้นชักไปใส่เสื้อผ้านะเป็นตู้ลิ้นชัก4ชั้นนะพี่ดูในรูปของตามเมลได้เลยตู้ลิ้นชัก4ชั้นนะพี่โอ้โห47 บาทเท่านั้นเองโอ้โห เยี่ยม60 ใบวันละ30 ใบเอง <laughs> เงินใช้ไฟฟ้าโอเคลดราคากันอยู่นะครับส่วนแผนกอื่นๆลดราคากันเหมือนกันนะคุณลูกค้าก็เรียนเชิญเลยนะครับในการฉลองครบรอบ47 ปีทวีกิจกรุ๊ปในปีนี้เราจัดใหญ่จัดจริงนะฮะแจกใหญ่แจกจริงเลย ซื้อครบ 1,000 บาทอย่าลืมนำไปเสร็จนอกจากจะแลกของที่ประชาสัมพันธ์แล้วนอกจากจะแลกซื้อพัดลมแลกซื้ออะไรหลายๆอย่างแล้วใบเสร็จอย่าทิ้งใบเสร็จเอาไปลุ้นรางวัลใหญ่ที่โปรโมชั่นใหม่บันไดเลื่อนนะคุณลูกค้านะครับเนาะไปนำไปเสร็จไปได้ทุกคนมันจะเป็นรางวัลใหญ่รางวัลเล็กรางวัลปลอบใจถึงไม่ได้อะไรก็ได้ตะกร้าใบใหญ่ๆไปก็แล้วกันนะน้องๆเขาอยู่ตรงนั้นเขาแจกให้อยู่คุณลูกค้าอยู่แล้วขอให้มีใบเสร็จที่ซื้อสินค้าจริงจากห้าง Taweekit Supercenter ที่ร่วมรายการกันอยู่ตรงนี้นะฮะ นำใบเสร็จไปแลกซื้อตรงนั้นได้เลยคุณลูกค้านะครับโอเคนะจ๊ะรอบเช้าในวันนี้นะครับกับพาชมสินค้าใน โปรโมชั่นเก่าตรงนี้นะครับว่าโปรโมชั่นตรงนี้จัดรายการตั้งแต่วันที่ 25 เมื่อวานแล้วก็ไปที่สู่รายการวันที่ 15 ตุลาคมนะฮะมีสินค้าอะไรจัดรายการกันบ้างนะครับพาดูครบถ้วนทุกกระบวนการเรียบร้อยแล้วสอบถามกันได้เลยนะฮะว่า ไม่เข้าใจตรงไหนหรือสอบถามสินค้าอะไรลดราคากันเท่าไหร่เท่าไหร่เมื่อกี้ดูไม่ชัดขอดูกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมสอบถามกันได้เดี๋ยวจะถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งให้คุณลูกค้าได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ